ครับคลินิก SIRIRAJ H Solution เป็นความร่วมมือของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลร่วมกับ ไอ ซี เอส เพื่อที่เราจะตั้งผู้ในคลินิกที่จะดูแลคัดกรองส่งเสริม ป้องกันรวมถึงการฟื้นฟูแล้วก็ส่งเสริมสมรรถนะให้กับประชาชนคนไทยทุกๆคนนะครับ เพราะเราประสงค์ที่อยากจะให้คนไทยเราแข็งแรง โดยไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บมารับการรักษาที่โรงพยาบาล แต่เนื่องจากว่าเรายังไม่มีตัวอย่างของทางภาครัฐที่จะออกไปทำข้างนอก ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเพราะทาง ไอ ซี เอส มีความตั้งใจที่ต้องการพัฒนาพื้นที่เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับประชาชน ซึ่งก็ตรงกับทางศิริราชเลยครับ ส่วนนี้เองเชื่อว่าถ้าเรามีการเปิดคลินิกอันนี้แล้ว ประชาชนเขามีความตระหนักในการดูแลสุขภาพ ก็จะทำให้มีโอกาสเกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่น้อยลง ไม่ต้องไปรับการรักษาที่ที่ศิริราช ประกอบกับที่ ไอ ซี เอส การการจราจรสะดวกครับ มีทั้งทางรถ ทางเรือแล้วก็ทางรางนะครับ โดยการรถไฟไฟฟ้า ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าไลฟ์สไตล์ของคนที่มาอยู่แถวๆนี้ก็จะเหมาะอย่างยิ่งในการที่จะทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการครับ
สำหรับ SIRIRAJ H Solution ก็จะเป็น ทางเลือกใหม่นะครับ เป็นศูนย์บูรณาการสุขภาพนะครับ เชิงคัดกรองป้องกัน ฟื้นฟูศักยภาพนะครับชะลอวัย นะครับ ก็เป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนไทย เพราะว่าโดยปกติเนี่ยศิริราชเนี่ยเราเป็นการรักษาเชิงรับ เรารับคนป่วยเข้ามารักษาที่ศิริราชตอนนี้ก็แน่นมาก นะครับ แล้วรักษาไปก็ได้แค่เสมอตัวนะ ก็แค่หาย แต่ถ้าไม่ป่วยจะดีกว่า เพราะฉะนั้นก็จึงเป็นคอนเซ็ปต์ใหม่ว่าทำยังไงให้คนไทยแข็งแรงไม่ป่วย จึงเป็นที่มาของคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่า Generation H คือ Healthy Conscious Generation อยากจะเชิญชวนให้คนไทยทุกคน นับแต่วันนี้ทุกช่วงวัยตั้งแต่วัยเด็กเลยนะครับ วัยเด็กวัยรุ่น วัยทำงาน วัยกลางคน วัยเริ่มชรา ให้มาสนใจสุขภาพ สุขภาพสำคัญที่สุด ถ้าเมื่อรักษาแล้วบางคนก็มีโรคติดตัวมา บางคนก็อาจจะเป็นโรคที่เราเรียกว่า เอ็น ซี ดี แต่มันสามารถรักษาให้กลับมาอยู่ในสภาพที่แข็งแรงได้ ทำยังไงที่จะให้รักษาสภาพอย่างนั้นได้ ไม่ต้องไปโรงพยาบาลดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จึงเป็นทางเลือกว่าเอาบางส่วนของโรงพยาบาล ออกมาอยู่ที่ศูนย์การค้า ที่คนทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้ตรงตามไลฟ์สไตล์ จะว่างวันเสาร์อาทิตย์ จะว่างวันธรรมดา จะว่างเวลาไหน ว่างเช้าว่างบ่ายเข้าถึงได้ แต่ป่วยหนักจริงๆค่อยไปโรงพยาบาลนะครับ ทุกวันนี้พวกเราก็ไม่ได้อยากจะไปโรงพยาบาลกันหรอก เสียเวลาทั้งวันที่จอดรถก็หายาก คนโรคติดเชื้อเราก็กลัวจะไปเจอโรคติดเชื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงคิดว่านี่เป็นทางเลือกใหม่ แล้วก็นำเสนอบนคอนเซ็ปต์บนความเชี่ยวชาญของศิริราชครับเราใช้ทีมแพทย์ ที่มีความเชี่ยวชาญความสามารถเราใช้บุคลากรทางการแพทย์ที่จะให้บริการเปรียบเสมือนเป็นโค้ชสุขภาพให้กับทุกๆคนเพราะคนทุกคนมีปัญหาไม่เหมือนกันไม่สามารถให้ สุขศึกษาแล้วจะปฏิบัติได้เหมือนกันเพราะแต่ละคนมีปัญหาเพราะฉะนั้นบุคลากรที่ทำงานที่นี่ จะมีความสามารถในการรับฟังเข้าใจปัญหานำเสนอและแนวทางเพื่อเป้าหมายให้คนทุกคนเนี่ยสุขภาพดีที่สุดถ้าป่วยเราอยากให้คนทุกคนเป็นโรค เอ็น ซี ดี นะเราคงรู้จัก เอ็น ซี ดี นะโรคติดต่อ โรคไม่ติดต่อเรื้อรังให้เป็น เอ็น ซี ดี ที่เป็นสีเขียวอ่ะพวกเรารู้จักโควิดสีเขียวนะฮะโควิดสีเขียวคือเป็นโควิดแต่ไม่ไม่มีอาการเราอยากให้คนไทยอย่างมากก็เป็นโรคเรื้อรังแต่แข็งแรงแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นคือกลุ่มเป้าหมายของเราไม่เป็นโรคเลยดีที่สุดถ้าเป็นก็ขอให้แข็งแรงแล้วก็รักษากัน อยู่ในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นจึงนำสู่สุขภาพเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ที่เข้าถึงได้ง่ายและสามารถใช้ชีวิตได้เต็ม ศักยภาพและก็ตามไลฟ์สไตล์ของทุกคน ครับ คอนเซปต์อันนี้นะฮะ บางทีบางบางสถานที่เนี่ยที่เขามีคอนเซปต์ที่ตายตัวไปแล้วเนี่ย พัฒนายากอันนี้เราไม่ได้ทำตามโจทย์ของ ไอ ซี เอส นะครับเราร่วมมือกับ ไอ ซี เอส เป็นพันธมิตรกัน บนสิ่งที่พอเราคิดว่าเราจะทำอันนี้ผมปรึกษากับท่านผู้บริหาร ไอ ซี เอส ว่าจริงๆแล้วเราต้องการแบบนี้แหละ ไอ ซี เอส ก็ต้องการให้เรามาช่วยพัฒนาคอนเซ็ปต์อันนี้จึงเลือกเป็น ไอ ซี เอส เป็นที่แรกครับเพราะว่ามันเป็น จังหวะที่มันพร้อมที่ทั้งสองฝ่ายเป็นพันธมิตรร่วมกันคิดช่วยกันคิดเอาพูดพูดง่ายๆนะฮะกับทางผู้บริหาร ไอ ซี เอส เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของการเป็น partner กันอย่างแท้จริงนะครับในโครงการของที่อื่นถ้าเรามีโอกาสแบบนี้เราก็ทำแบบเดียวกันเป็นจังหวะของการพัฒนาโครงการตั้งแต่ตั้งต้น นะครับเพราะฉะนั้นบนพื้นที่ สามพัน ตารางเมตรเนี่ย พื้นที่ใหญ่แต่พอเราคิดว่าเราจะให้บริการอะไรบ้างเนี่ยดูเหมือนจะไม่พอแล้ววันนี้ค่อนข้างจะรู้สึกว่าจะเป็นพื้นที่ที่จำกัดแล้วการทำสถานพยาบาลเนี่ย มันไม่เหมือนกับทำห้างสรรพสินค้าทั่วไปมันต้องมีระบบ วิศวกรรมอะไรทั้งหลายมาตรฐานก็ต้องมีความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำกับบางแห่งที่ไม่ได้มีความพร้อมในแนวคิดเหล่านี้ตั้งแต่ต้นอันนี้ก็เป็นความโชคดีของศิริราชและของคนไทยนะครับที่ทาง ไอ ซี เอส เนี่ยมีความคิดที่จะเปิดศูนย์บริการสุขภาพก็ได้พูดคุยกันตั้งแต่วันแรกเลยครับ
เรามาครั้งนี้เนี่ยเราต้องการที่จะพัฒนาเมืองนะครับในฝั่งธนนะครับเราไม่ได้สร้างศูนย์การค้านะครับดังนั้นเนี่ยการกำเนิดของไอคอนสยามก็เป็นความคิดแนวคิดตั้งแต่แรกที่เราจะพัฒนาเรื่องของสินค้าและการบริการนะครับให้ตอบโจทย์กับลูกค้าทั้งหมดนะครับในกรุงเทพมหานครนะครับดังนั้นเนี่ยในไอคอนสยามเองเนี่ยเขาก็มีในเรื่องของสินค้าและการบริการมากมายอยู่แล้วนะครับส่วน ไอ ซี เอส ที่เราจะเสริมเข้ามาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์นะครับรวมถึงเรื่องของ โลตัสนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งเป็น smart premium ซูเปอร์มาร์เก็ตแบบใหม่นะครับครั้งแรกของประเทศไทยรวมถึงเรื่องของ office tower นะครับโรงแรมชั้นนำนะครับแล้วก็แน่นอนครับเรื่องของ wellness นะครับของทางศิริราช H นะครับก็ต้องขอขอบคุณครับที่ศิริราชเองได้ให้ความกรุณาในการที่เลือก ไอ ซี เอส เนี่ยเป็นสถานที่แรกในการที่จะเปิดตัวนะครับในเรื่องของการคลินิกนอกสถานที่ครั้งแรกของประเทศไทยนะครับซึ่งเรามั่นใจครับเพราะว่า ไอ ซี เอส เองเนี่ยมีอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับสินค้าและการบริการครบถ้วนนะครับการเดินทางที่สะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นรถนะครับรางนะครับก็คือรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับรวมถึงเรือนะครับที่จะสามารถให้บริการประชาชนทั้งหมดนะครับอย่างง่ายดายนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าออกนะครับอย่างง่ายนะครับอันนี้ก็จะทำให้การเข้าถึงความสะดวกสบายนะครับของประชาชนทุกคนที่เข้ามาใช้บริการใน ไอ ซี เอส และก็ SIRIRAJ H เนี่ยเป็นไปด้วยความง่าย
ผมเน้นย้ำว่านี่เป็นความร่วมมือ แล้วก็เป็นความตั้งใจของผู้บริหารระดับสูงทั้งสององค์กร ที่คุยกันไว้เพื่อประโยชน์ของประชาชน แต่ผมคิดว่าสิ่งที่เราอยากจะบอกข้อจำกัดของที่ศิริราชก็คือการจราจร การที่คนไข้ที่จะไปถึงตรงส่วนของศิริราชเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายนะครับ เนื่องจากว่า ประชาชนมาใช้เนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วตรงนั้นก็เป็นแถบชุมชนที่มีโอกาสที่พูดง่ายว่าเข้าไม่ไม่ง่ายแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้เรามีการคมนาคมหลายอย่างทั้งรถรางเรืออย่างที่ว่า และที่สำคัญคือทำให้บุคลากรของศิริราชเอง ที่ต้องมาปฏิบัติงานที่ ไอ ซี เอส เนี่ยสามารถเดินทางทางเรือได้ง่ายนะครับ เรามีเวลาชัดเจนแน่นอน เรามีกะการทำงานชัดเจน ก็จะทำให้การทำงานเพื่อที่จะบริการผู้ป่วยกับกับประชาชนที่สนใจ ก็จะสามารถจัดอะไรได้ค่อนข้างที่ลงตัว แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ผมคิดว่าเป็นปัจจัยร่วมกันหลายๆอย่าง ที่ทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราประสงค์ที่อยากจะเปิดกลางปีหน้า ก็ขอฝากโครงการนี้ไว้กับทุกท่าน แล้วก็ทางสื่อมวลชนที่จะประชาสัมพันธ์ให้ทุกประชาชนรับทราบนะครับ ว่าอันนี้เราจะเปิดในเวลาไม่ช้านี้แหละครับ